สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพสีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพสีก็ได้นำสรุปข้อมูลแนวทางมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพสีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพสีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพสีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพสีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้อง กะบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ้าไปเบิ่งสรุปข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยเนาะจ้า มาเบิ่งค่ะพี่น้อง เป็นแนวทางของแอดแมงปอแอดราชนก อาจารย์เอ่อเอกนักคำนวณและมิสเตอร์บอลมาเบิ่งค่ะว่าเพิ่นมีเลขตรงกันบ่เนาะจ้าพี่น้อง เอ่อ ของแอดแมงปอ เพิ่นตรงเพิ่นบ่ตรงกันเนาะจ้าเพิ่นเด่นอยู่ที่เก้าสี่ เก้าสาม สามศูนย์ สามแปดเนาะจ้ะสองศูนย์และหนึ่งห้าเนาะจ้ะของแอดอ่าแอดรัชนกเราฟันหนึ่งสี่ กับเจ็ดสี่เนาะจ้ะ ฟันเม็ดเม็ดเดียวคือเจ็ดสี่เนาะจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งแนวทางของอัน อาจารย์เอกอาจารย์เอกตรงกันกับแอดแมงปออยู่ที่สามแปดเนาะจ้ะ สามแปดเนาะพี่น้องตรงกันอยู่ที่สามแปดมาเบิ่งว่า แนวทางของมิสเตอร์บอลตรงกันบ่จ้ะมิสเตอร์บอลตรงกันสามแปด สามเก้าและเจ็ดสี่ตรงกันกับของแอดรัชนกเนาะค่ะพี่น้องอ่ะว่าไปตามสูตรเนาะจ้ะ แต่ว่า เอ่อ แอดมิสเตอร์บอลตรงกันตัวเด่นอยู่ที่สามแปดและสามเก้าตรงกันกับของอาจารย์ เอ่อ มิสเตอร์บอล สามแปด สามเก้าแอดแมงปอเนาะจ้ะอภิจารณาเป็นแนวทางใดพี่น้องแอดแมงปอมิสเตอร์บอลอาจารย์เอกนักคำนวณตรงกันอยู่ที่สามแปดและสามเก้าเนาะจ้ะ เอาว่าไปตามสูตรพี่น้อง ศูนย์สามก็ตรงกันเนาะพี่น้องเนาะ ศูนย์สามก็ตรงกันแอดมิสเตอร์บอลกับแอดแมงปอเนาะจ้ะ มักกระจวดจ้าทำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือสรุปมาให้เบิ่งเนาะจ้ะว่าสามแปด สามสามเก้ามาแห้งค่ะพี่น้องเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้แอดฟ้าพาวสัน สามศูนย์เจ็ด สามเจ็ดศูนย์นี่ตรงกันกับแอดรัชนกเนาะศูนย์เจ็ด เจ็ดสี่นี่ตรงกันเนาะจ้ะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เลขฟันเจนุกเจนุกให้มาแปดสี่และหนึ่งแปดเนาะจ้ะต่อไปเลยค่ะนี่เป็นแนวทาง ของแอดตะสองโตพี่น้องจ๋าเพิ่งจะเอาลงให้เบิงญาติพี่น้องว่าท่านเอามาลงเบิงค่ะ ตรงกันกับมิสเตอร์บอลแอดแมงปอสามแปดและสามเก้าเนาะจ้ะแต่เป็นแนวทางล่าง แต่แนวทางบนห้าเจ็ดและสี่เจ็ดตรงกันกับแอดรัชนกเนาะพี่น้อง แต่ว่าแอดรัชนกให้สี่อ่าเจ็ดสี่ล่างเนาะจ้ะแต่ว่าแอดตาพาโชค ให้สี่เจ็ดบนนะพี่น้องเอาว่าไปตามสูตรแต่ว่าแปดสามแปดสี่ตัวเน้นตรงกันแมงปอ อาจารย์เอกแล้วก็มิสเตอร์บอลสามแปดสามเก้าตรงกันจ้ะต่อไปเลยจ้ะขอโทษขอไปหลายๆนะพี่น้องอันนี้คือแนวทางของอ่าแนวทางของมาตัวค่าเด่นสามและเด่นสี่ สามศูนย์อาจจะไปตรงกันกับแนวทางของคุณพี่สมชาติพร้อมเนาะพี่สมชาติจ้ะจวดจัดหมานหมานเรื่อยๆเจ้าค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของคุณไก่วุฒินันท์จ้ะ อันนี้พันลงมือให้เนาะจ้ะเด่นเจ็ดบนรองหกอ่าเด่นเจ็ดกับหกบนรองสองเนาะจ้ะสี่เจ็ดหกศูนย์สองศูนย์เก้าสี่สอง เก้าสองสี่เจ็ดเจ็ดหกตรงกันกับแนวทางของแอรัชนกเนาะพี่น้องเนาะเจ็ดสามและหกสี่มักกะจวดคุณไก่วุฒินันท์สอนศรีตำไทยมืออื่นเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่า ลอตโต้เมทริกเนาะค่ะเด่นอยู่ที่เก้าและสามเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขปัทุเรียนเด่นบนเนาะจ้าเจ็ดกับแปดมาโตวสันเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหวยลัด วี ไอ พี วสันพี่น้องเด่นบนอยู่ที่สี่เด่นล่างอยู่ที่หก หกศูนย์อย่าลืมนะคะพี่น้องค่ะสี่สอง สี่ห้าคือแนวทางเทิงหกศูนย์และหกสี่คือแนวทางล่างเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนแอดปูเนาะจ้าแอดปูงวดที่แล้วเด่นอยู่ที่หกและเจ็ดมาหกเนาะค่ะเนาะออกเก้าศูนย์หกงวดนี้เด่นเก่าบนตัวเดียวเก่ายังพี่น้องมักกระจวดจ้าได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าเสียงพัดลมดังแน่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นแนวทางของแอดน้ำค้างสุดสรุปเนาะพี่น้องงวดที่แล้วแอดน้ำค้างเข้าสามตัวเนาะจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าสี่หกศูนย์ เก้าหกสี่ชุดรองแคปหน้าจอสองตัวอยู่ที่ศูนย์สาม ศูนย์สี่ หกสาม หกสี่ สี่สอง สี่เก้า สามเก้าและหนึ่งเจ็ดจากแนวทางสามตัวบนสองตัวบนแนวทางของแอดน้ำค้างเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดตาแอดตาบอกว่า อ่าสองตัวเทิงตรงๆห้าเจ็ดและสี่เจ็ด สองตัวล่างตรงๆแปดสาม แปดหก เก้าสามและเก้าหกชอบกระจุดอันนี้ชุดเต็มของเพื่อนเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของแอดตาเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดพิชัยเนาะจ้าแคปหน้าจอเลยจ้า สรุปโค้งสุดท้ายบ่สนดับบ่สั่นเนาะจ้ะ แคปหน้าจอสามตัวและสองตัวของแอดพิชัยใจหวานได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสองตัวบนคำนวณสูตรใหม่พี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าสองพฤษภาหกหกวิ่งบนเจ็ดตัวเดียวจวดจาดฟาดบึมเจ็ดอีหยังพี่น้องเจ็ดศูนย์เจ็ดสองจวดจาดจ้าต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางชุดนี้เลขดังแนวทางของแอดวิษณุห้าหกสี่ ห้าหกสี่ห้าและหกสี่ ชุดนี้เลขดังแอดวิษณุเนาะพี่น้องเนาะ ชุดเด่นเพิ่นลงให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคำตาสอนแจวแนวทางสองตัวล่างหางเดียวข้างล่างศูนย์สี่มักกระจวดน้ำโหลดว่าสันเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางจานก่อนกาฬสินธุ์หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งและหนึ่งศูนย์มักกระจวดว่าสันเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพื่อนสรุปเลขกำลังวันมาแล้วเนาะค่ะน้องเฟเนาะค่ะเนาะหรือว่านอขอกอบนล่างบ่ปักหลักเด่นที่สุดคือสามเนาะจ้ะล่องเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะว่าไปตามสูตรพี่น้องเพิ่นฟันสามมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วฟันศูนย์งวดนี้ฟันสามเนาะค่ะว่าไปตามสูตรเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสามตัวบนเม็ดเดียว ของเสคมเม็ดเดียว เม็ดเดียวล่างอาจารย์ เสเพิ่นให้หยังเนาะพี่น้อง นี่แต่แนวทางสามตัวบนเนาะจ้า สามห้าเก้าเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางเลขวิ่งลานทองเด้อพี่น้องงวดที่แล้วเข้าศูนย์หกและหนึ่งเจ็ดเนาะจ้าเพิ่นเด่นหกกับเจ็ดเนาะพี่น้องงวดนี้เด่นหกกับเจ็ดเหมือนเดิมเนาะจ้าแต่ว่าเพิ่นเน้นอยู่ที่สามเจ็ด สามแปด สี่เจ็ดพี่น้องจ้าสามแปดและสี่เจ็ด สามแปดแอดแมงปอมิสเตอร์บอลสี่เจ็ดแอดรัชนกเนาะพี่น้องมักตัวใดกระจวดสามตัวสอง สาม เจ็ด สอง สาม แปด หนึ่ง สี่ เจ็ดและหนึ่ง สี่ แปดจากแนวทางเลขวิ่งลานทองชุดเต็มย้ายไพ่ลงให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอนุวัตเด่นล่างเจ็ดและห้าฟันล่างเจ็ด เจ็ด สองตัวเดียวเน้นๆว่าสันเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้ปูสารคามวิ่งเงินล้านวิ่งบนล่างเจ็ดอ่าเจ็ดสองฟันไปจวดจาดเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอสตางน้องนุ่นฟันหกกับเก้าเนาะจ้าเก้าหนึ่งหก หนึ่งแปดและศูนย์แปดจวดจาดฟาดบึมจากแนวทางแอสตางน้องนุ่นเนาะจ้าต่อไปเลยค่ะพี่น้องคะอันนี้คือแนวทางเลขวิ่งสงขลาเลขวิ่งสงขลางวดนี้ให้เด่นสองมาได้ทั้งบนและล่างเนาะจ้าเพิ่นให้เพิ่นบอกว่าสอง สาม สอง สี่ สอง เจ็ดและสอง เก้ามักสองหยังกระจวดจาดได้เลยเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้ชุดสามตัวบนแอรัชนกเนาะจ้าเม็ดเดียวเน้นๆสามศูนย์เจ็ดพี่น้องจ้าเม็ดเดียวคือศูนย์เจ็ดเนาะจ้าจากแนวทางแอดรัชนกเอ่อมาเบิ่งชุดเต็มเพิ่นเนาะจ้า หนึ่งศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ด และหกเก้าห้า หกเก้าห้ามาแปลกๆเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางเสียงบ่มีเว้าหลายเสียงเริ่มเบิดแล้วพี่น้องต่อไปเลยจ้าเลขวิ่งสงขลาเม็ดเดียวเนาะพี่น้องงวดที่แล้วให้ศูนย์มาศูนย์หกเนาะจ้างวดนี้ให้สองจะมาสองอะไรมักแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าสำหรับแนวทางของโค้งสุดท้ายแอดฟินิกยังบ่มาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่งจะมาใบเดียวในเพิ่นฟันเจ็ดสองเนาะพี่น้องใบอื่นไม่ใช่ของแอดฟินิกเนาะจ้ะมาเบิ่งค่ะแนวทางทีเด็ดลางของแอดปูเนาะจ้ะงวดที่แล้วแอดปูให้หนึ่งมาเจ็ดหนึ่งงวดนี้แอดปูให้หกจะมาหกอะไรเอ่ยคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปแต่ว่ายังบ่ทันมีเวลาตอบเนาะพี่น้องเนาะคอมเมนต์คุยกันได้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ายายไพศรียังบ่ทันมีเวลาตอบเนาะจ้ะถ้ามีเวลาจะไปไล่ตอบคอมเมนต์ให้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า แนวทางเลขดับเลขดับแอดสตางค์เนาะจ้ะดับสิบหน่วยบน เพิ่นว่าหกบ่มาสองตัวท้ายบนเนาะจ้ะ ไม่มาทั้งหลักสิบและหลักหน่วยบนเนาะพี่น้องจากแนวทางแอดสตางค์พี่น้องจ้ามาหกกระจวดคือเก่าได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบหน่วยบนแอดหนูนามเนาะจ้ะอ่างวดที่แล้วฟันศูนย์เนาะจ้ะงวดนี้ฟันสี่เนาะค่ะสี่มาได้ทั้งสิบและหน่วยแต่ว่าเป็นแนวทางเทิงเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางโกลันบนแนวทางของ เอส เค อี เนาะจ้ะเด่นอยู่ที่เจ็ดและศูนย์มาได้ทั้งหลักมาได้ทุกหลักเนาะค่ะพี่น้องจากแนวทางของ เอส เค อี เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าพี่น้องจ้าสิอย่าในเศร้าเว้าเร็วเด้อเสียงบ่มีเนาะพี่น้องเนาะคันบ่เต็มก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะให้บ่ครบทุกอาจารย์เนาะจ้ะมาเบิ่งแนวทางอาจารย์พี่เนาะพี่น้องเด่นบนอยู่ที่เจ็ดแปด เจ็ดเก้า สามแปดและสามเก้า ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งห้าและหก หนึ่งหกคือแนวทางล่างสามแปด สามเก้าเป็นเลขดังเนาะจ้ะพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบหน่วยบนแอดสบายศูนย์ สอง สามมาได้ทั้งหลักสิบและหลักหน่วยบนเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าเลขไทยเพิ่นบอกว่านี่สมบูรณ์ว่าซั่นเนาะพี่น้องเพิ่นให้มาสองหนึ่ง สองสอง สามหนึ่ง สามสอง สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าหนึ่งและห้าสองพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆเว้าหลายเสียงบ่มีแล้วพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้สุดจัดประหลัดบอกว่าซั่นค่ะพี่น้องคะคู่โตดบนงวดที่แล้วเข้าศูนย์เก้าเนาะจ้ะ งวดนี้แคปหน้าจอเอาไปดูได้เลยเนาะค่ะแนวทางมีหอดสามตัวบนเนาะพี่น้องงวดที่แล้วสามตัวบนเข้าไหมพี่น้องคะสามตัวบนบ่เข้าเนาะจ้ะอ่ะส่วนนี้เอาไปจวดจาดล่องเบิงเนาะค่ะพี่น้องสุดจัดประหลัดบอกว่าซั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นเลขกำลังวันเลขกำลังวันของหนุ่มขอนแก่นเนาะจ้ะสามกับหก สามหกเจ็ดพี่น้องจ้าแคปหน้าจอดูอ่านไม่ได้นะคะพี่น้องเสียงไม่มีแคปหน้าจอเอาไปดูเองได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเจฟองเบียร์ เจฟองเบียร์ฟันแปดบ่พี่น้อง แปดหนึ่ง แปดสาม แปดหก แปดเจ็ด ห้าแปดเจ็ด หรือว่าแนวใดพี่น้องคะเอาปีหกห้าค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง อันเพิ่นบอกว่าแอดลัดเจ็ดแก้วสิริ อ่า เพิ่นบอกว่าเด่นล่าง วี หนึ่ง ทุเรียนหมอนทองว่าซั่นพี่น้อง กินแล้วฮ้อนในเด้อค่ะพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่า สามสี่หกแปด สามสี่หกเจ็ด พี่น้องจ้า มาได้ทั้งหลักสิบและหลักหน่วย งวดที่แล้วเข้าเจ็ดเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้คู่โตดอาจารย์เสือคิมชากังลาว สามตัวหน้า สามตัวหลังพี่น้องจ้า แคปหน้าจอเลย เว้าหลายบ่ได้ เสียงบ่มีแล้วค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เพื่อนถามหาเลขโยงโยงเนาะพี่น้อง งวดที่แล้วเข้าเก้าศูนย์หกได้พี่น้องคะ งวดนี้สามสี่ห้าสามห้าสี่เนาะพี่น้องไปกลับหกเทือ ลองเบิ่งค่ะพี่น้องคะ สามสี่ สี่สามสี่ห้าและสามห้าเนาะจ้ะ สามสี่ห้าพี่น้อง ลองเบิ่งค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วเก้าหกศูนย์เนาะจ้ะ มักกระจวดน้ำเพลินโหลดพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะ สามสี่สามห้าพี่น้อง เลขโยงโยงที่เพิ่นถามหาเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางชัยชุมแพเนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นเน้นอยู่ที่สี่แปดเนาะพี่น้อง ตัวรองสี่เก้าและสี่ศูนย์ เพิ่นมักสี่แปดแห้งจากแนวทางชัยชุมแพเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดอาร์ตเนาะพี่น้อง เว้าบ่ได้แล้วพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอชุดเต็มชุดกองของขวัญค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางยายผาพี่น้องจ้า เด่นบนยายผางวดนี้ เด่นสี่คู่โต๊ดบน สี่ศูนย์และสี่หนึ่ง ถ้าสี่ศูนย์มาก็คือหกศูนย์หกสี่เนาะพี่น้อง โอ้ยอ่านเอาเอง พี่น้องจ้า เข้าอ่า แคปหน้าจอเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอชุดเต็มเลยเลยเนาะจ้ะ เลขบ่หลายแต่ว่าอ่านบ่ค่อยได้พี่น้อง เสียงหายแล้วจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นล่าง ยายผายายผาเราให้เด่นล่างหนึ่งได้พี่น้องงวดนี้ เพิ่นเน้นๆคือหนึ่งสามกับหนึ่งสี่ หนึ่งสี่น่าจะเต็มไปแล้ว หนึ่งศูนย์เลขมักแยกไปสี่ได้พี่น้อง หนึ่งศูนย์และหนึ่งหกเป็นตัวรอง ดับล่างสองห้าเจ็ดศูนย์มาสั่นพี่น้อง อาวาไปตามสูตรจากแนวทางของยายผาเนาะค่ะเนาะ มากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสิบหน่วยบนพี่น้อง เพิ่นเข้าสู่งวดเนาะจ้ะ งวดที่แล้วมาศูนย์เนาะจ้ะ มาหลักสิบ งวดนี้หนึ่งศูนย์สอง อ่า ศูนย์หนึ่งสอง สิมาหลักสิบหรือหลักหน่วยเนาะพี่น้องเนาะ ว่าไปตามสูตรเพิ่นค่ะ เลขเพิ่นเข้าดีอีหลีพี่น้อง สามตัวนี้มาได้ทั้งหลักสิบและหลักหน่วยแนวทางเครื่องอย่างเดียวพี่น้องคะเข้าดีอีหลีค่ะพี่น้องเอาไปจับใจสองของแอดสงขลาก็ได้เนาะจ้ะอ่าสองศูนย์ สองหนึ่งและสองสองจับแบบนี้ค่ะพี่น้องคะง่ายๆสองศูนย์ สองหนึ่งและสองสองเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าเอาแอดรัชนกมาจับมัดกับแนวทางของหนูน้ำสมายเนาะจ้ะได้อยู่ที่ข้างล่างห้าสี่ หกสี่และเก้าสี่เนาะพี่น้อง ห้าสี่หนามวนเนาะพี่น้อง ห้าหลักสิบเพิ่นอยู่ที่ห้าหกเก้าเนาะจ้ะ แอดรัชนกล่อไหลซีมาลางเพิ่นก็จับใส่ง่ายๆแบบนี้แหละพี่น้องห้าสี่ หกสี่และเก้าสี่ เจอเลขดับผู้ใดก็จวดจาดล่องเบิงเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดวิภาเข็มเพชรเนาะจ้ะเพิ่นให้มาสองหางเพิ่นบอกว่าลางเน้นสุดๆคือแปดเก้า สองแปดและหนึ่งเก้าจากแนวทางของแอดหนึ่งวิภาเข็มเพชรเนาะจ้ะมากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นลงไปก่อนแล้วสองหางคือหนึ่งเก้ากับสองแปดเนาะจ้ะแต่ว่าเพิ่นเน้นล่างมากก็คือแปดเก้าเนาะค่ะพี่น้องแปดเก้า สองแปดและหนึ่งเก้าเพิ่นเพิ่มแปดเก้ามาอีกตัวหนึ่งเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดวิทเนาะค่ะแอดวิทให้มาเก้าศูนย์ห้า สามหนึ่งสอง หกห้าสาม สองตัวอยู่ที่สองห้า แปดหก ศูนย์ห้า หนึ่งสองและห้าสามพี่น้องมากัดแคปหน้าจอน้ำเพิ่นได้เลยเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันแคปหน้าจอเลยพี่น้องแนวทางของยออินเตอร์เนาะจ้ะจะเอาแตาตัวเน้นเก้าศูนย์สี่ ศูนย์สี่ข้างบนสามห้าตัวเดียวเน้นๆข้างล่าง เลขพ่อใหญ่ผลไม้เนาะพี่น้องเพิ่นเพิ่งจะมาซื้อบักทุเรียนน้ำเพิ่นไปพี่น้องเพิ่นให้เลขมาสามห้า เพิ่นกันเพิ่นให้สามห้าตัวเดียวเน้นๆขั้นมากระจวดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรสามตัวบนพี่น้องศูนย์สามแปด ศูนย์สามแปดไปชนกันกับแนวทางของอันอ่า มิสเตอร์บอลมิสเตอร์บอลและแอนแมงปอเนาะพี่น้อง แค่บังเอิญหรือเปล่าว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้าว่าไปตามสูตรเนาะจ้า อันนี้แนวทางของบ่าวไทยหยอเด้อพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของแอดพฤหัสเนาะจ้า อ่าแปดสี่หก สองอ่าเม็ดเดียวเน้นๆคือสี่หกเนาะจ้าจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดสวนแตงสรุปโค้งสุดท้ายยังบ่มาเด้อพี่น้องมาแค่สายในบอกมาเท่านั้นโค้งสุดท้ายยังบ่มาเนาะพี่น้องเพื่อนบอกว่าเจ็ดสอง เจ็ดห้าและเจ็ดเจ็ดเน้นเจ็ดสองเนาะค่ะพี่น้องคะงวดที่แล้วเข้าโค้งสุดท้ายเจ็ดหนึ่งเนาะพี่น้อง โค้งสุดท้ายของแอดสวนแตงยังบ่มาพี่น้องจ๋าใจเย็นๆยังไม่มาเนาะค่ะ อันอันนั้นบ่อันอื่นบ่แม่นของแท้เด้อพี่น้อง ที่ออกมาเยอะๆบ่แม่นนะจ้ะ แม่นใบนี้ใบเดียวนะคะพี่น้อง โค้งสุดท้ายยังบ่มาเด้อจ้ะขอเตือนเนาะค่ะขอย้ำโค้งสุดท้ายยังไม่มาถ้ามาถ้าเพิ่นปล่อยออกมามื้ออื่นเช้าน่าจะได้เห็นกันเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ล้างแอดปู หกตัวเดียวเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าไทยแลนด์ปูนปูนงวดที่แล้วเพิ่นฟันหกหนึ่งและหกศูนย์มาศูนย์มาศูนย์หกเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นเรียนสามพี่น้องสี่สามห้าสามและหกสามหกห้าสามและหกสี่สามแม่หนุ่ยเนาะค่ะพี่น้องค่ะแนวทางไทยแลนด์ปูนปูนเนาะพี่น้องเนาะลงให้แล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เลขดับอาจารย์ธนกรแคปหน้าจอดับสองตัวบนสองตัวล่างพี่น้องแคปหน้าจอเลยจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เทาะซองแดงเนาะพี่น้องซองแดงงวดที่แล้วสั่งวิ่งเจ็ดให้เข้าเจ็ดหนึ่งเนาะจ้างวดนี้อ่าสองพฤษภาสั่งวิ่งหนึ่งเนาะพี่น้อง อ่าแปดหนึ่งสี่แปดหนึ่งห้าหนึ่งสี่เป็นตัวเน้นแต่ว่าหนึ่งสี่หนึ่งห้าเต็มเนาะจ้าเหลือหนึ่งแปดกับสี่แปดเท่านั้นเนาะพี่น้องจากแนวทางซองแดงเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสรุปสองตัวหลังแอดนั่นเพิ่นถามหาหลายงวดที่แล้วเข้าได้พี่น้องงวดนี้สองสี่ สามสี่ สองแปดและสามแปด สามแปดเพิ่นเน้นสามแปดเพิ่นซื้อลอตเตอรี่สามแปดเนาะพี่น้องแต่ว่าไปตรงกันกับแอดแมงปอและมิสเตอร์บอลพี่น้องจ้า ทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะก่อนสิเอาไปใส่กะพิจารณาเป็นแนวทางดีๆก่อนสินำไปใส่เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดนางฟ้าเด่นหนึ่งและสองชุดเต็มแคปหน้าจอเสียงโมมี่แล้วค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแม่บุญเหลือเนาะพี่น้องแม่บุญเหลือและแอดหนูน้ำเฮามาปิดท้ายนี่แหละพี่น้องค่ะ เว้าหลายบ่ได้แล้วพี่น้องเจ็บคอแห้งอ่าแม่บุญเหลือเด่นล่างอยู่ที่สอง สาม สี่หนูน้ำสมายเด่นอยู่ที่อ่าห้า หก เก้าเนาะจ้ะ อันนี้คือเป็นแนวทางลางแนวทางลางของแอดมุกพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะชนกันอยู่ที่สามเก้า สี่หกและสี่เก้าเนาะพี่น้องแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึมน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขสุขคนเนาะค่ะมื้ออื่นเนาะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีใหม่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า